พี่เจเคยมีช่วงเวลายากลำบากไหมพี่สามสิบกว่าปีในวงการอะ
นี่ ชีวิตเราเกิดมาหนึ่งชีวิตอ่ะ เราเจอมันให้ครบหมดเลยละกัน
ค่ะ <laughs>
บางช่วงหนักๆก็เออเล่นกีฬาอะไรก็นั่นก็เป็นเรื่องเราอยู่แล้วเพราะโหแบบกิจกรรมเราเยอะแบบบางครั้งหนักๆแบบ
อืม ค่ะ
เดินจากห้างเดินห้างเว้ย
ค่ะ
แบบเดินจากห้างหนึ่งไปต่อห้างหนึ่งเข้าห้างหนึ่งเดินสวนกับมนุษย์เยอะๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
มา ไหนตัวไหนมันจะวิ่งมาด่ากูวะ ก็เดินไปเลยเดินแบบเดินอามาคนเดียวแล้วเดินสวนจากห้างนี้เข้านี้ทะลุเข้านี้แล้วก็เดินแล้วก็มองสิ่งที่ได้ก็คือมาก็โดนขอถ่ายรูป
เฮ้ย เออเลิศ แค่นั้น
ขอถ่ายรูปมีความรู้สึกเฮ้ยอะไร
อืม อืม
แต่ถ้าจิตเราไม่ปกติอะเราจะกลายเป็นคนที่เดินไปไอ้นี่มองกูคิดอะไรกับกูคิดแบบไม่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 นี่คือโลกแห่งความจริง
อืม ระแวง เออ เฮ้ย
สูตรนี้ก็ส่งต่อไปหา ลูกหลานได้
ค่ะ
ก็เขาลูก ลูกเราก็รู้แล้วพ่อโอเคอะไรไงหรือลูกบางทีก็โดนก็ต้องใช้แบบนี้หรือเพื่อนลูกหรือศิลปินน้องๆที่เราพี่ก็จะอธิบายอย่างนี้นะเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมอืม
เราไม่ได้ ทำอะไรที่มันไปโกงใคร
แค่มี mindset ว่าเออปัญหานี้มันไม่ได้ฆ่าคนตาย
ใช่ ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ใช่ไม่ได้ผิดกฎหมาย
แล้วแล้วคุณอยู่ในโลกของความจริง